การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นการยาก แต่การตัดสินใจบวชเป็นภิกษุยากยิ่งกว่า พอบวชแล้วเป็นพระผู้มีศีลสมาธิปัญญานำตนและคนอื่นไปสู่สวรรค์นิพพานยากยิ่งขึ้นไปอีก มีข่าวบุญมหา มีผลามาฝาก วัดป่าอุบลแก้ว จัดพิธีอุปสมบทสามเณรเปรียญ2 รูป ในวันมาฆบูชาที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นี้ ได้แก่ 1. สามเณรการดนัยสุภบุตร เปรียญธรรม3ประโยค ประธานสามเณรวัดป่าอุบลแก้ว 2. สามเณรอิทธิชัยปัดภัย เปรียญธรรม3ประโยค ทั้งสององค์บวชเป็นเณรอยู่7 ปี ถือว่าฝึกตนมานานพอสมควร จึงเรียนเชิญร่วมบุญบวช อุทิศชีวิตสามเณรเปรียญร่วมบุญตามอัธยาศัย จะได้เป็นอุปนิสัย ปัจจัยให้มีโอกาสได้บวชตั้งแต่เป็นสามเณรแตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทบัญชีวัดป่าอุบลแก้ว ธนาคารกสิกรไทย 038-168-7821 ธนาคารกรุงไทย 989-860-0977 ขอความเป็นมหาเศรษฐี คู่พระพุทธศาสนาจงเป็นผังชีวิตติดตามโยมไปตลอดทุกภพทุกชาติ และเป็นผู้ปฏิบัติสะดวกนั่งธรรมะเห็นองค์พระภายในชัดใสสว่างเทิน